ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าพัฒนาการด้านโควิด -19 เนี่ยนะคะจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมีอัตราการติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าสถานการณ์การลงทุนในทองคำค่ะส่วนใหญ่แล้วไม่ได้รับปัจจัยผลักดันนี้แล้วนะคะหลังจากที่ช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ราคาทองคำขึ้นไปยืนเหนือ
ครับ
2,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะแต่ว่ามาเมื่อคืนนี้ค่ะทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ที่ยังชะลอตัวนะคะก็คือยังคงทรงตัวอยู่ในทิศทางของการอ่อนค่าท่ามกลางการชะลอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะในระยะเวลา 10 ปีที่ชะลอตัวลงมาต่ำกว่า 1.6% ล่าสุดในตลาดโซนเอเชียนั้นยืนอยู่ที่ 1.5695% นะคะก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้นักลงทุนนั้นกระโจนเข้ามาลงทุนในทองคำอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนี้เองค่ะมีรายงานนะคะ สูงสุดในรอบ 14 ปี พร้อมกับอนุญาตให้ทางด้านของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินขนาดใหญ่ สามารถนำเข้าทองคำได้ในปริมาณที่มากยิ่งขึ้นด้วย สนับสนุนทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ 1,777 เหรียญ จากเมื่อวานนี้ที่เรารายงานในช่วงเวลาทำการดังกล่าวเทียบกันเนี่ยนะคะ 1,771 เหรียญนะคะ ก็ถือได้ว่าช่วงนี้ยังคงมีจังหวะของการปรับพักฐานอยู่พอสมควร